ไสมันเม็ดดำดำบ่แม่
เม็ดดำๆคืออันนี้ เอาข้าวสารข้าวเหนียวมาปนไว้
อืม
เอาในนี่แหละมาคนคนคนกันไว้แล้วตากหุงมันอ่อน
มันนิ่มมันแซ่บ
อืมมันแซ่บเม็ดตุ้ยๆอันนี้มันสิ
เก็บกากข้าวสาร ยายเลาอยู่บ่เป็นสุขดอก เลาอยู่ซื่อซื่อเลาก็อยากเก็บกาก
ไปเอาให้เขาเบิ่งอยู่อาย
แหน่อย่าปากอยู่ซื่อ กากข้าวสาร เวลาหุงมันตักหุงเลย
อืมมันบ่นี่ดำๆ
อืม ข้าวสัมพันธ์บ่แม่
สำคัญนะจังซี่เขาไม่เท่าสี
คันกินไปถูกเม็ดหินน่ะ
เออ
ขัดเข็ดแข้วยาวโลดแหล้ว ถูกเม็ดหิน
คันบ่ใส่มือสิมันออกบ่หมด
น่าสิเอาถาดมาเลือก เลือกแล้วก็เทใส่กะละมัง
มื้ออื่นก่อนเก็บให้มันอันนี้ก่อนมื้อนี้
เลือกแล้วก็เทใส่กะละมังนะ
โอ้มื้ออื่นย้านบ่ได้มาดอกมื้ออื่น
เป็นหยังคือสิบ่ได้มา
ตีวันเสาร์ไปอยู่นำเขาติ
เออ เขาสิพาไปเที่ยว พาไปไสก็ไปนำเขาไป เขาพาอยู่เรือนก็อยู่เรือน
ข้าอยู่อยู่นี่ไง อยากให้ยายอยู่คือกันแต่ย้าน คนบ่ให้
เออ มันก็เป็นห่วงหมดนั่นล่ะ ย้านเลาล้มเนาะ ห้องนงห้องน้ำมันก็คิดไปเบิด
หนักใจคือกันได้
มาอยู่พี้ยังได้อยู่นำลูกสาว
อืมจั่งใดก็สร้างลูกสาวก็สิโทรเอา
เออ เห็นกันอยู่ ได้เบิ่งได้แนมกัน
เฮาก็ว่าเฮาอยู่ดีน่ะบัดมันพลาดมา
อือ เราบ่รู้
คนมันบ่รู้
มาฮอดกองก้นจุดกูดอยู่เนาะ
ไปเอิ้น เออ
แม่ว่าบ่
น้องตาย
เออ มันมีนะ เราได้ยินข่าวมาแล้วนะ
บ่บ่แน่เด้บัดหั้น
เราก็ว่าเราย่างระวังแต่มันพลาดล้มในห้องน้ำอิหยังซี้ กองก้นจุดกูดอยู่หลานมาฮอดก็สิเหลือใจตายติ
ห้องน้ำหน้า หน้าเรือนหน้าซานนี่ล่ะจักจักจักบ่อนใดล่ะ
แทนที่สิเอาเลามาไว้นำแม่ลูกสาวเลาสิว่าอีกเนาะ คิดไปหลายน่ะคนเรามันก็ระวังทุกอย่างหั้นล่ะ
เขาก็บ่อยาก เขาก็บ่อยากให้อยู่คือว่าน่ะมันก็ย้าน
ย้านอันตราย ย้านล้มบ่แม่นหยังดอก
บ่ตัวเองกูก็คิดคือกัน ไปเอิ้นหาผู้ใดกูกูกากตะโกนเขาสิมาหาคือ
นั่นล่ะ บ่มีไผเขาได้ยินเดะแม่
บ้านนอกเฮาบ่บ่บ่ได้ยินดอกตายคือกูหมู่คือผู้เดียวเท่านั้นล่ะ
เออ หมูบก็หมูบอยู่คูอยู่แล้วกองก้นจุดกูดอะเนาะแม่เนาะ
คันมันใจขาดก็ใจขาดเท่านั้น
เออ
เท่านั้น
<laughs> กองก้นจุดกูดหลานมาฮอดก็สิว่า
ว่า
โอ๊ย แม่ใหญ่แม่ใหญ่เจ้าเป็นหยัง
ตายบ่ได้ปีน
อุ๊ยตายห่าแม่ใหญ่กูคือบ่ขานสิว่าล่ะเนาะ
ปีนขึ้น
อืม ปีนขึ้นแล้วว่าแม่ใหญ่อะข้างแข็งกะเด้ออยู่ โอ๊ย ไห้ดิ้นดบดิ้นตายไป
ปีนตายอีหลีติอีนาง
เราสิไปรู้ติเนาะ
แต่พอมันฟันแขนให้ที่ตาย
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย